นี่เราเห็นไหม ไฟทั้งหมดเนี่ยมันต้องผ่านตรงไหนผ่านสวิตช์ submer เขาเรียกอะไรนะไม่ใช่ submer เขาเรียกอะไรนะ ที่อะไร
เบเกอร์
เบเกอร์เบเกอร์แต่มาภาษาอังกฤษมันลืมลืมเบเกอร์ตรงข้างหน้า เราปลดลงปั๊บพัดลงพัดลมอะไรดับหมดเลยจุดหนึ่งเนี่ยจุดสำคัญมากและสังเกตใครเคยไปรับธรรมมาแล้ว รู้จักรับธรรมไหม อนุตตรธรรมอ่ะ อ่าเดี๋ยวดูตาอันนี้มันกระพริบกระพริบนี่รู้ไหมเนี่ยรับมารับมายัง
ของร้านเจใช่ป่ะ
เออที่กินเจอ่าเนี่ยเรามองตากันรู้แล้วรับธรรมแล้วอ่าแล้วมีไหมมีไหม เขาจะมีเปิดอ่านั่นก็ใช่เลยอ่าอันนั้นก็ใช่เลยนะอ่า ถ้าเรามองกันนะถ้ารับธรรมมาแล้วหุ่นมันจะเป็นเหมือนอาตมาเนี่ย อันนี้ยังอันนี้ยังแสดงว่าเนี่ยมันกินเจอาตมากินเจนะต้องอ้วนๆหน่อยหรือว่าอะไรรับธรรมแล้วจุดรับธรรมเนี่ยที่จริงเขามีความลับนะเราไม่พูดกันนะเราไม่บอกกันนะจุดนี้มันเป็นจุดควบคุมทุกอย่างในร่างกายเราเลย มันเป็นควบคุมไม่ว่าดีใจเสียใจร้องไห้อะไรมันจะโฟกัสมาตั้งแต่อะไรนะจุดนี้เลยถ้าเราไม่ดีใจเราเสียใจเราอะไรปุ๊บมันจะสังเกตไหมคนแก่คนโบราณเขาว่า ห้ามอะไรนะ ทำหน้างิ้วคิ้วขมวด ใครลองทำหน้างิ้วคิ้วขมวดให้ดูที่เป็นไงบ้าง มันจะมีรอยย่นตรงนี้ใครที่ว่าเครียดไหมไม่เครียดแต่มีขีดสองสามขีดตรงนี้นะ
ไม่เครียดเลย
โอ้โหอันนี้หนักเลยเครียดเลยอ่าพวกนี้ก็จะชอบเครียดเครียดมีปัญหาอะไรคิดเครียดเครียดนี่แหละที่จริงตรงเนี้ยพระพระผู้ชายหรือว่าอะไรเนี่ยถ้าบางทีคิ้วชนกันเนี่ยเขาว่าไม่ดีต้องโกนออก ต้องโกนให้มันเป็นทางเดินเหมือนกับทรงพงทรงผมเห็นไหมถ้าปิดไว้เงี้ยก็ไม่ดีเหมือนกันมันก็จะทำให้เราการงงการหน้าที่ก็จะไปไม่ค่อยถึงอ่าอันนี้จุดจุดจุดอิงถังเนี่ยสำคัญอ่ะจุดที่หนึ่งเดี๋ยวนี้จุดที่สองนี่ติ่งหูตรงนี้ อ่าที่ประมาณตรงนี้จุดที่สอง ที่ติ่งหูตรงนี้ อ่าจุดศูนย์รวมประสาท ที่เลยนะที่เขี้ยวกราม
กลาง
อ่าหน้าใบหู
หน้า
จุดที่สองจุดที่สาม อ่าต้นประมาณนี้ อ่าใช่จุดที่สี่นี่ท้ายทอยเนี่ยประมาณ C ที่หนึ่งนี่ อ่าเนี่ย C ที่หนึ่งแล้วก็มือจับตรงนี้ อ่าจุดที่ห้าก็ C ที่หนึ่งใต้ผมไม่รู้สัญญาณหนึ่งสัญญาณสองอาตมาเรียนแพทย์แผนไทยจำไม่ได้สักทีเลย อ่าเนี่ยอ่าเนี่ยตรงนี้เลยเนี่ยนะอ่านะสี่ห้าแล้วก็หกอยู่ตรงนี้หัวไหล่ตรงนี้จับไปเลยสายเดียวเลย อ่าเจ็ดอยู่ตรงหัวไหล่นี่เหมือนกันเห็นไหม อ่าเจ็ดเลยเราจะเช็คดูก่อนว่าเพราะว่าอันนี้มันจะเป็นเกี่ยวกับระบบลมปราณระบบอ่าอะไรนะระบบลมปราณระบบระบบประสาทระบบอะไรที่มันสั่งงาน อ่าเส้นอะไรไปถึงข้อมือข้อเท้า
กาลทนี
ใช่ไหม อ่าสุมาณา ไม่ใช่สุมาณาเลยอิงทาปิงคลาสุมาณากาลธารีใช่ไหมมันจะไปถึงข้อมือข้อเท้าอันนี้มันจะถ้าจะมาตอนหลังเนี่ยจะมาก็ไม่รู้หรอกไปเรียนท่องมานะไม่จำสักทีเลยอย่างกับรอบที่ผ่านมาเนี่ยไปสอบนวดนะ ถูกข้อเดียวถูกข้อสุดท้าย อีทาโอ้จำได้อีทานี่ไปทางไหน ข้างซ้ายแล้วไปทะลุตรงไหน กระดูกสันหลังอะไรนะไปถึงตาหรือว่าไปถึงหูเราจำไม่ได้นะ ตาใช่ไหมเออนะแต่มาได้ข้อเดียว สอบนวดร้อยข้อแต่มาได้ยี่สิบหกข้อปีหน้าก็ต้องไปสอบใหม่อีก นะ เนี่ยอะไรนะ ปิงคลาไม่ใช่สุมนากาลธารีใช่ไหมเนี่ยมันแขนขาเหมือนกันอันเนี้ยเขาไม่ได้ไปเน้นจากกระดูกสปายหรือว่าตรงนี้มาเขาไปดึงอะไรนะนิ้วมือนิ้วเท้าของเราแป๊บเดียวแค่นั้นแหละมันไปนวดไปทั่วตัวเลยมันเป็นได้ไงอ่าเดี๋ยวเรามาทดสอบดูก่อนก่อนกับหลังทำว่าเป็นยังไงนะโอเคดีไหม อ่า โอเค อ่ะนี้นอนหลับไปยังเนี่ยเช็คดูกันเมื่อกี้ได้มองดูว่าจุดที่หนึ่งอ่าตอนที่เรา ออกกำลังออกฝึกคออันนี้เราพยายามตัดออกจากการก่อนนะเวลาเรียนนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะสับสนตอนที่เราเช็คกำลังมือตอนแรกเราจะดันไปอย่างนี้ใช่ไหมแต่อันนี้ไม่ได้นะเราจะยืนยืนด้านขายืนด้านข้าง ยืนด้านข้างก็เอามือเนี่ยไหมจับตรงนี้แล้วจับตรงนี้อันก็ดึงลงมาให้เขาออกแรงสู้ยกขึ้นไปเข้าใจไหมเอาออกแรงสู้สิ อันนี้กำลังเช็คพลังเนี่ยเช็คดูออกแรงสู้ โอ้อันนี้ก็แรงแรงดีอยู่นะเนี่ยไม่เป็นไรอ่ะไหนๆนอนละอ่ะอีกข้างหนึ่งตรงนี้ ออกแรงสู้ สู้สู้กันสู้กันสู้กัน โอเคอีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งที่หูอ่ะจุดที่สามออกแรงสู้ สู้สู้ โอ้เริ่มไม่มีแรงอ่ะท้ายทอย ท้ายทอยอ่ะ ออกแรงสู้ โอ้จริงๆเลยอีกข้างหนึ่ง ออกแรงสู้ โอ้ไม่มีแรงอ่ะหัวไหล่ มือจับไว้เลยก็ได้อ่ะทั้งแขนเลยก็ได้ อ่ะออกแรงสู้ โอ้ยไม่มีแรงจริงๆอีกข้างหนึ่ง ออกแรงสู้ โอ้ยไม่มีแรงนะอ่ะโอเคตอนนี้มือไว้จิ้มไว้ตรงนี้ โอเคแล้วเสร็จแล้วก็ไปมือสบายๆเนี่ยตอนหลังอาตมาส่วนมากอาตมาจะดึงคออกเอวเสร็จแล้วมาทำบูโดอ่าและบูโดเนี่ยเราทำสำหรับคนที่มีปัญหา คนแก่คนเฒ่าอายุสูงเราไม่สามารถดัดกระดูกได้เลยเนี่ยนะอ่าบีบบีบนวดนวด ยกขึ้นกดลงไปซ้ายไปขวาหน่อยหนึ่งก็ได้เหมือนเราทำเมื่อวานน่ะนะเขย่าเขย่าเขย่า เขย่าเขย่าเขย่าบีบบีบอ่ะแล้วก็ดึง เพราะอันนี้มันเกี่ยวกับลมปราณนะเวลาดึงเราจะดึงเข้าหาตัวเรานะเดี๋ยวพวกพิษพวกอะไรมันจะเข้ามาตัวเราเราต้องหลบ หลบดึงไปให้อาจารย์ต้นมันนะ อ่า โอ้ อ่าลั่นเลย อ่าโอเคสลับแขนสลับข้างนี่ อ่าอ่ะอันนี้ อันนี้เหนือสะดือสี่นิ้วจุดตันเถียนเนินหัวเน่าอ่าเอากระดูกมาให้ดูหน่อยที่เนินหัวเน่าอยู่ตรงไหน นิ้วก้อยวางบนเนินหัวเน่า เนินหัวเน่า อ่าเนินหัวเน่าอยู่ตรงนี้อันนี้เนินหัวเน่านะ อ่าใต้สะดือประมาณ ใต้สะดือสี่นิ้วเนินหัวเน่ากระดูกประมาณแบบ โอเคเราก็มาเอาขาไหน ขาซ้ายก่อน ขาซ้ายเป็นหัวใจนะ อืมเขย่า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 เอาโยกหมุนหน่อย เอาหมุนซ้ายหมุนขวา อ่าโอเคแล้วก็หมุนข้อเท้านิดหน่อย อ่ะเสร็จแล้วเราก็มาดึงกระตุกขาหน่อยหนึ่ง อืมมือประสานอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าอย่างนี้ก็ได้ จัดได้ทั้งคอทั้งเข่าทั้งอันนี้หมดเลย เห็นไหมบางทีถ้ามันขยับเลื่อนมันก็เอาเข่ายันหน่อย อ่าเมื่อกี้ดันมาหมดแล้วไหม โอเคต่อไปจด <coughs> นิ้วโป้ มีปัญหาอะไร อ่า ซี หนึ่ง ซี เจ็ด นะ อ่าถ้าไม่ดังแสดงว่าคอเขามีปัญหา นิ้วชี้ ที หนึ่ง ที เจ็ด นิ้วกลาง ที แปด ที สิบสอง นิ้วนาง แอล หนึ่ง แอล ห้า นิ้วก้อยก้นกบ คอกซิก โอ้ยอันนี้คอกซิกไม่ดังเลยแสดงว่าก้นกบมีปัญหา เห็นไหม อ่าโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยเคลียร์ทีหลัง เอาเขย่ามาอีกทีข้างหนึ่ง หมุน หมุนกลับ อ่าโอเคแล้วก็จับเลย อ่าเอาเข่ายันหน่อยก็ได้นะ ขัดยันแล้วก็ดึง อ่าดึงแรงๆอ่าบางทีเขาจะมีนะดึงสูงขนาดนี้ดึงขนาดนี้ขนาดนี้อ่าเราเอาประมาณตรงระดับกลางแล้วกันเพราะว่าถ้าละเอียดเนี่ยมันจะมีช่วงเอวช่วงอกช่วงคออะไรเนี่ยนะเราเอาประมาณช่วงนี้รู้สึกว่าจะช่วงเอวก็พอแล้วนะ อืม หมุนข้อเท้านิดหน่อย บางบางบางทีเมื่อก่อนเนี่ยจะมีอะไรนะ หายใจเข้า หายใจออกตอนหลังแต่มาไม่เอาแล้วนะบางทีก็อะไรนะขูดพิษออกอะไรอะไรอะไรนะแต่ตอนหลังไม่เอาละนะเอาแค่นี้พอละหมุนข้อมือหมุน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 จับหมุนดูว่า อ่ะอันนี้ C อะไรนะ อ่าอันนี้ T C หนึ่ง C เจ็ด T หนึ่ง T แปด อ่าไม่ใช่ T หนึ่ง T เจ็ด T แปด T สิบสอง L หนึ่ง L ห้า อ่าอันนี้อะไร ก้นกบ อ๋อก้นกบไม่ดังเลยอ่าแสดงว่าเขามีปัญหากระดูกก้นกบนะกระดูกอ่าเนี่ย
เนี่ย
คอกซีกระดูกเนี่ยอ่าโอเคต่อไป
ก็
<coughs> มาดูอีกทีนึง
ทีนี้ทีหนึ่งทีเจ็ด
เขย่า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 บีบบีบนวดนวด
ทีสาม ทีสามทีที
เหมือนกันเราเรียนสองวันเนี่ย เดี๋ยวตอนบ่ายสอบเนี่ยไม่ได้สักท่าอย่างน้อยต้องจำท่านี้ให้ได้นะ
มีหาง
อืมท่านี้กลับไปเนี่ยเอ่อก็ผ่านแล้วนะอาตมานี่ผ่านง่ายนะข้อสอบอาตมาเนี่ย
หาง แบ่งผม พี่ก้อยไม่มีเนาะ
อ่ะยกขึ้นกดลงไปซ้ายไปขวาหมุน
แล้วก็
อ่ะแล้วก็ดึงนะดึงให้หลบไปหน่อยนะ
แอลหนึ่งที่ถึงแล้ว
มาหลบนี้ก็ได้ลงไปทางนี้
เพื่อนเสร็จแล้วอยู่ที่ร้าน
อ่าลั่น
แล้วก็ที่ร้าน
นะ
เหมือนกัน
นะอ่าโอเคมาเช็คกำลังอีกรอบหนึ่งอันนี้ปกติที่มาเลเซียเขาจะสอนสองวันนะใช้เวลาสองวันคอร์สหนึ่งไม่แพงหรอกประมาณสองหมื่นกว่าบาทถ้าอาจารย์ใหญ่ถ้ามาสอนแต่ลูกศิษย์สอนนี่ประมาณสองหมื่นอาตมาเลยได้เชิญมาสอนที่เมืองไทยอาตมาก็เรียนกับลูกศิษย์อาตมาด้วยนะเอาแรงสู้สิเหมือนมันเหยียดเหยียดตรงๆสู้โอ้โหมีแรงนะโอเคข้างนี้
โอ้ อะไร
เอาแรงสู้อีกข้างหนึ่งเอาแรงสู้อ้าวไทยทอยจะเอามือจับไปอย่างนี้ก็ได้นะข้างล่างนี่หน่อยกระดูกซีที่หนึ่งหรือว่าจับไปประคุมไปเลยก็ได้เอาแรงสู้โอ้โหกดไปลงอีกข้างหนึ่งแรงสู้หัวไหล่เอาแรงสู้โอ้โหดึงไม่ลงเลยอีกข้างหนึ่งข้างโน้นทีเดี๋ยวถามเขานิดหน่อยเดี๋ยวมันเหนื่อยเลยมีแรงขึ้นไหม
ครับมี
อ่าอันนี้แค่ชาร์จไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นนะยังไม่เต็มนะรู้สึกมีแรงขึ้นละเดี๋ยวลองลุกขึ้นมาดูซิรู้สึกเบาไหมอ่าลุกนี้ถูกไหมไม่ถูกเอาใหม่ตะแคงกันสิลองลุกเดินไปสักรอบหนึ่งอ่าชมเอ่ยชมงามอารามแท้
โอเค
เบาครับ
ฮะ
เบา
เบาเลยนะแต่มาไม่ได้จัดอะไรเลยอันนี้แค่รอบแรกนะเอานอนหงายต่อเดี๋ยวเราจะเคลียร์ปัญหาอีกอืมอ่ะอีกจุดหนึ่งที่จริงมันวางนะวางจุดนี้วางจุดนี้เรามีปัญหาคอตกหมอนวางจุดนี้เราไหลยกไม่ขึ้นวางจุดนี้ก็แล้วแต่เรามีปัญหาตรงไหนแล้วก็มือวางตรงนั้นแล้วก็ดึงมือดึงมือดึงเท้าอ่าบางคนบางทีอาตมาเขาไม่มีนะเขาเขาเจ็บตรงนี้อาตมาก็มือวางตรงนี้อาตมาก็ดึงเอ๊ะมันหายยังไงแล้วก็ไม่รู้เหมือนกับที่อาจารย์อะไรนะเทพเจ็บไหมเจ็บหายเจ็บไหมไม่เจ็บแล้วอย่างเงี้ยนะมันก็แปลกนะอันนี้อันนี้เขาจะเล่นลมปานเล่นนะเนี่ยลมเป่าเนี่ยนะแต่มาไม่เล่นนะนะไม่กล้าเล่นนะต่อไปนี่เอามือไปจับที่ท้ายทอย สี่ ห้านี่เลยประมาณจับหมดแล้วก็ได้เนี่ยไม่ต้องเอาเอาทุกข้อเลยดีกว่าแต่มาชอบทุกข้อบางทีเขาจะเอาข้อนี้อ่ะข้อนี้อ่ะข้อนี้อ่ะเอาเอาทุกข้อเลยนะไปสบาย เขย่าเขย่าเหมือนเดิม ท่านี้ อาตมาก็ยังงงอยู่นะว่าฝรั่งเนี่ยมันทำไมต้องมีการอะไรนะ อ่าขวัญหายขวัญหนีดีฝ่อเราเดินไหมเวลารถอุบัติเหตุปุ้มชนกันบางคนสลบไปแล้วบางทีขวัญหนีขวัญหายมีไหมแล้วก็ไปหาคนแก่คนเฒ่าใช่ไหมคนแก่คนเฒ่าเราก็จะไปมีการเลือกอะไรนะ
เรียก
เรียกขวัญอ่าไม่รู้อิสลามมีไหมเวลาเด็กตกตรงตกใจไม่มีใช่ไหมการเรียกขวัญไม่มีนะอ่าถ้าภาคอีสานภาคนี้เรามีไหม
มี
มีใช่ไหมอ่าเนี่ยเนี่ยได้สายสิญจน์เนี่ยไปผูกไปเอ้ยลูกเอ้ยตกเหี้ยที่ไหนกลับมาเด้อเนี่ยการเราเรียกขวัญอ่า เนี่ยการเป็นการเรียกขวัญนะ อันนี้เหมือนกันอ่าที่ที่ว่าเนี่ยที่แบบเด็กที่มันมีปมมีอะไรอยู่ในใจที่มันไม่อยู่กับเนื้อกับตัวอะไรมันกับการเรียกขวัญอะไรนะ ยกขึ้นกดลงไปซ้ายไปขวาหมุน หมุนไปกลับไปอ่าไปบีบบีบนิดหน่อยอ่าเสร็จแล้วก็ดึงกัน อ่าอันนี้มันจะไม่ดังทุกนิ้วแล้วนะมันจะดังเป็นโฟกัสไป อ่า แสดงว่านี่ขวัญเขามีหน่อยเห็นไหมดังเปาะแหละเห็นไหมดังเปาะนั่นมันจะโฟกัสเป็นจุดๆไปสมมติถ้าไหล่เราไม่ดีอันนี้ไหล่ข้างไหนไม่ดีข้างโน้นใช่ไหม ข้างซ้ายไม่เป็นไรอ่ะจับเลยถ้าไหล่ไม่ดีเรามือวางที่ไหล่ก็ได้ อ่า อ่า อ่าสลับข้าง เอาอันนี้ไว้ที่คอไว้ที่คอก่อนนะนี่สอดที่เอว นะ เอาเขย่าเหมือนเดิม โอ้โหท่านี้นะบางทีเราทำทำดูไม่รู้สึกว่ามันง่ายนะแต่มันใช้พลังเยอะเหมือนกันนะเหนื่อยเหมือนกันนะ น้องๆดัดกระดูกเหมือนกันนะอ่ามันก็เรามือประคองที่นี่แล้วก็กระตุกมาเลยอ่า ไม่ดันไม่ลั่นไม่เป็นไรนะ อ่าเห็นไหมลั่นอีกหน่อยนะอ่ะแล้วก็หมุนหมุนเหมือนเดิมเขย่าเขย่าแล้วก็หมุนหมุนเหมือนเดิม อ่าแล้วก็ดึง อันนี้มันจะโฟกัส จะโฟกัสนิ้วอะไรนะ ช่วงคอกับช่วงเอวนะอ่า ไม่ดังก็ไม่ดังถ้าคนไม่ดังนะปุ๊บเนี่ยอืม เนี่ยดังอยู่ไหม อ่า เนี่ยดังอีกอ่านี่เมื่อกี้ก้นกบไม่ดังใช่ไหม ขึ้นไปนะ โอ้โหไม่ดังเลย แต่มันติดหน้าดูเลย โอ้ไม่ดังก็ช่างมันนะอ่ามันจะเป็นช่วงเอวก็อันนี้ แต่ว่าลมมันติดเยอะน่าจะเคยเอาหกล้มก้นกระแทก อืม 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 เห็นไหม อ่า โอ้ย โอ้โหไม่ดังจริงๆนะเนี่ยติดเยอะเลยเหมือนกันนะ สงสัยก้นไปกระแทกเยอะไปให้แรงมันนะ ฮะอีกอันนึง อ่าโอเคสบาย เห็นไหมละลั่นอยู่ อ่าไหมลั่นอยู่ มือจับหัวไหล่หน่อยพอดีแถมให้ นะจะมาเลยไม่ต้องไปจับข้อมือข้อเท้า อ่า อ่าโอเคแล้ว เหนื่อยเหมือนกันหอบเหมือนกัน อ่ะอาตมาอ่ะเอามือจิ้มหน้าผาก อืมเอายกมือขึ้น เหมือนเดิมเช็คอีกรอบหนึ่งรอบที่สามออกแรงสู้ สู้ โอ้โหดึงไม่ลงเลยข้างนี้ที่หู ออกแรงสู้ โอ้โหแข็งมากอีกข้างหนึ่ง อ่ะท้ายทอย อ่ะท้ายทอยข้างหนึ่ง อ่ะหัวไหล่ อ่ะหัวไหล่ข้างหนึ่ง อ่ะลองลุกเดินมาที่เป็นไงบ้าง อ่ะ เป็นไง รู้สึกตัวเบาโล่งไหมที่ที่ที่เป็นเจ็บคออะไรเมื่อกี้เป็นไงบ้าง
โล่งครับโล่ง เจ็บคอ
ลองหมุนดูสิ
ดีหาย
หายแล้วหัวไหล่เราว่ายน้ำดูสิเป็นไงบ้าง ฮะรู้สึกเป็นไงบ้าง
มันเบาไปหมดเหมือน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 ปกติครับมันจะเบาแบบไม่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 ขัดไม่ติด
พอ ไม่ขัดไม่ติดเลยด
มันูเบาแล้วคอ
สิ ไม่ได้ทำอะไรนะเราแค่เนี้ยเส้นอะไรถ้าเป็นแผนไทยก็การละทารีไหมดึงนิ้วดึงเท้าเราไม่ได้ไปจับกระดูกตรงไหนเลยเบาตัวแล้วนี่แหละ
ส่วนมากคอผมจะปวดตรงนี้
รู้ไหมเนี่ยที่อเมริที่อเมริเซียเขาทำแค่เนี่ยประมาณสี่ร้อยเอ็ดแปดสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบริงกิตอะประมาณสี่ห้าร้อยแปดร้อยบาทบ้านเรา ไม่ได้นวดอะไรเลย โอ้โหแล้วก็แต่บางทีมันจะมีอะไรให้เขาไปซื้อยานะคล้ายๆโฮมาปาตี้อะไรที่เป็นเม็ดๆอ๊บถ้าเขาจะเช็คลมก่อนว่ากระดูกตรงไหนเราติดข้อตรงไหนเราติดติดอันนี้มันจะยาวไปเอาให้นอนหงายท่าสุดท้าย เดี๋ยวที่จะสอนวันนี้ก่อนที่จะขึ้นท่าหัวไหล่นะนะ ถ้าดึงคอตัวนี้กำลังมีการเห็นว่าลูกศิษย์อาจารย์ชัยอิ๋วอาตมาก็กำลังมีมีมีการวิพากษ์วิจารณ์ ตามโซเชียลแรงมากตอนนี้นะเพราะการดึงคงดึงคอเนี่ยมันเป็นหมอของ ของเป็นแพทย์ของพวกนักกายภาพบำบัดนะเนาะเขาก็เลยว่าเอ๊ะพวกเรานี่กำลังเอาอะไรนะเอาวิชาชีพเขามาทำมันดึงคอได้ไหมองศามันได้ไหมแรงมันได้ไหมอะไรเนี่ยเนาะ เพราะว่าหมอกายภาพบำบัด คนไข้น้อยลงน้อยลงแล้วไปหาพวกเราหมดเลยอย่างนี้นะ เรามาเช็คตรงคอดูก่อนนะ เสร็จแล้วดึงคอนะเหมือนกัน แล้วก็เอามือเลยนะให้มันติดคางสักนิดหน่อยนะได้คางสักนิดหน่อยมานิดหน่อยเพราะว่าถ้าเอาลงไปเงี้ยเดี๋ยวมันหายใจไม่ออกนะ ให้มันได้คางนิดหน่อย แล้วก็เหมือนกันเราก็จับเห็นไหมเราก็จับให้มัน ให้มันแน่นๆผ้าลื่นอย่าลื่นเกินไปอย่าเล็กเกินไปนะผ้าขาวม้าดีที่สุดนะผ้าพันคอก็ได้นะนะให้มันอยู่ระหว่างหูเนี่ยนะอยู่ระหว่างหูแล้วเสร็จแล้วเราก็ดึงดึงตามแนวเลยนะ แนวตรงๆแนวราบๆเลยนะบางคนเนี่ยดึงสูงๆอย่างนี้ไปก็ระวังบางทีก็จะอันนี้หน่อยแล้วก็ต้องดูว่าเขาเก่งไหมเห็นไหมถ้าเขย่าเขย่าเนี่ยแสดงเขาไม่เก่งละถ้าเขาเก่งเราก็อย่าไปดึงนะเราก็ต้องดูดูว่าบางคนก็จะ บางคนก็ชอบหายใจเข้าอะไรนะท้องฟูหายใจออกท้องแฟบท้องฟูจะดูท้องดูแต่แต่มาไม่ค่อยอันนี้แต่มาจะจับดูว่าเขา เขาเผลอแล้วเขาไม่เก่งปั๊บไปเลยนะต้องเอาไวๆหน่อยอย่าไปไปรอดึงบางคนก็ดึงยืดมาอย่างนี้แหละ โอ้แล้วก็กระตุกนะบางทีคนมันอ่ามันจะมีอาการอะไรนะ
เกรงท้อง
เกร็งแล้วก็ อะไรนะจุกอกอะไรก็มีนะเอามือไว้ที่ท้องเลยอ่ะสบายๆพอเก่งไหมไม่เก่งหนึ่งสองสามลุกไปเลย
เสียว
อ่า ดึงให้มันแนวราบเลยถ้าดึงดีๆนะมันจะถึงอะไรนะ ถึงกระดูกช่วงเอวเลยกระดูกคดเอสอะไรปักเดียวก็หลุดเลยส่วนมากท่าเนี่ยจะมาจะสอนสุดท้ายเสร็จแล้วเราก็จะเอากลับมาเป็นท่าแรก เวลาเราจะทำเนี่ยเราจะดึงคอกรึบเสร็จแล้วก็จับคออกเอวเลยนะสบายไม่ต้องเกร็ง เห็นไหมมันง่ายเพราะว่าเราดึงบูโดไปเมื่อกี้แล้วนะ เห็นไหมง่ายนิดหน่อยขยับลงนิดหน่อย เดี๋ยวเราจะทำท่าดึงคอเสร็จแล้วก็จัดท่านี้สามท่า ภาคเช้าก็แสดงว่า จบกันแล้วนะ อ่าโอเคแล้วตะแคงมาทางนี้ ชิดขอบเตียง บางทีตอนหลังเนี่ยจะใช้แค่สามท่านี่แหละ เรียนไม่ต้องเยอะแยะไม่มีท่าไหนแล้วนะสามท่านี่ก็จบดึงบูโด เห็นไหม มันมันเราดึงเมื่อกี้ลมปราณเราไล่ลมปราณมันอ่อนไปละมันก็เรานวดเป็นชั่วโมงแล้วตอนนี้กระดูกมันอ่อนไปหมดแล้วขยับมานิดนึง มันจัดแล้วก็เลยง่ายขึ้นนะ อืม อืมอ่า โอเคโอเคมันจะไป ทีนึง อ่าลุกขึ้นมาอีกทีสิเป็นไงบ้าง ถ้าผ้าจะมาตบมือ
เอาโชว์เออโชว์งามตาสวยๆหน่อย
วิญญาณออกจากร่างแล้ว
ลมลมมาช่วยมาว่าเราเหนื่อยหนัก เป็นไงบ้าง
เบาเบาขึ้น
เบา กว่าเมื่อกี้อีกใช่ไหม
เบาแล้วครับ
นั่นแหละเราทำแค่นี้นะให้คนไข้มาแต่ละเคสละเคสปุ๊บเนี่ยโอ้โหเราบอกว่าอีกสามวันมาอีกสิบวันมาคนไข้ก็จะมาเหมือนกันนะแต่เราทำไปแล้วโอ้ยมันหนักกว่าเดิมบอกดูเลยบอกให้คนไข้มากูไม่มาแล้วหายแล้วหายซัดไปเลยอย่างเงี้ย อ่ะโอเคตอนนี้จับคู่กันนะจับคู่กันเดี๋ยวเสร็จท่าพวกนี้แล้วเราก็จะ ทำท่าพวกนี้แล้วก็มาทำท่าเดี๋ยวถ้ามันเวลาเหลือเราจะขึ้นท่าหัวไหล่